โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Smile Gaming อีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็รับหน้าที่พากย์โดยนานามิน LR นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกว่าแอดนานามินก็ได้เนาะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมของรถถัง Helsing นะครับ ก็จากที่ดูน่าจะเป็น ID มือใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ player ก็เล่นโดยคุณ Genshi00 นั่นเองนะครับ มาทีนี้เกมก็เริ่มกันแล้วนะครับ ตอนนี้ Helsing ก็มีการเคลื่อนที่กันไปฝั่งของลายรถถังหนักนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ Helsing อ่ะจริงๆ Helsing สามารถไปเลนไหนก็ได้นะ Helsing อ่ะถ้าคนจะเล่นเนาะแต่ว่า Helsing อ่ะเขาจะชอบไปเล่นรถเลนรถถังเบากลางกันมากกว่านะครับ เนื่องจากว่า Helsing มันเป็นยานพิฆาตก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้เจาะดีขนาดนั้นนะครับ มันเจาะได้ไหมเจาะได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เจาะเก่งเท่ายานพิฆาตคันอื่นในสายวิจัยนั่นเองนะครับ แต่ก็พอสู้ได้เนาะ ตอนนี้ครับก็มีการเล็งกันเกิดขึ้นนะครับ โอเคยังวืดอยู่ VK ว่าไงครับ VK ว่าไง แต่อันนี้น่าจะ bot นะครับ VK อันนี้น่าจะ bot นะครับ ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนที่กันไปตรงกลางแล้วนะครับ มีการขึ้นเนิน ขึ้นตึก ตึกร้าง ขึ้นตึก และ29เล็ง436 ครับ ไฟไหม้นั่นเองนะครับสะใจเมื่อไหร่ยิง bot เอาละมีการเล็งเกิดขึ้น ชุดที่ 2 จะโดนไหมจะโดนไหมโหลดเสร็จยิง เรียบร้อยโดนเพื่อน last shot เรียบร้อยครับไทเกอร์บอกขอก่อนนะครับ E E นั่นเองแล้วก็ไทเกอร์พีพอเช่ไทเกอร์พอเช่หันหัน โดนหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดโดนตีนตะขาบนั่นเองก็ถือว่าเจ็บใช้ได้นะครับ199เองน่าจะเจ็บมั้งนะครับ และว่าไงครับ PC3 เตอร์เตอร์ เข้านัดเดียวแต่เข้าไป200นะครับถือว่าเจ็บอยู่ เจ็บอยู่ที่แปลว่าอาจจะไม่เจ็บก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยโหลดไปก่อนนะครับ แล้วก็โหลดเสร็จว่าไง ขึ้นอีก <laughs> ขึ้นเนินอีกแล้ว ยิง โดนไป2นัด377 damage อีก ตอนนี้ก็เป็น1,067 damage นั่นเองนะครับ แล้วก็หัน อันนี้ก็เสี่ยงนะ เสี่ยงนะไปอ้าวไปเล่นไทเกอร์สังงั้นอ้าวเจาะเข้านัดเดียวนะครับ และเรียบร้อย P3 เธอแตกนะครับ ก็เนาะเป็น bot นั่นเองนะครับ และแบ็คพรินซ์แบ็คพรินซ์ว่าไงแบ็คพรินซ์วิ่งโอเคโดนไป 373 damage นะครับ ตอนนี้ก็เป็น 2,192 damage แล้วก็โหลดจะโดนแย่งจะไหมโดนยิงไปก่อนหนึ่งนัดยิงเรียบร้อย แบ็คพรินซ์โดนเก็บไปเรียบร้อยโดยเฮซิงนั่นเองนะครับ damage ก็ไป 2,400 แล้วเนาะแล้วตอนนี้เอเม็กเอเม็กว่าไงเอเม็กยิงคันอื่น เปลี่ยนลูกไหมเปลี่ยนลูก HE แล้วก็ยิงยิงโดนไปลูก HE เจ็บเน้นเน้น265 damage นะครับอะไรเอเม็กก็เก็บเพื่อนไปอีกหนึ่งคันนั่นเองครับ ก็ถอยยาว บอกเลยถอยยาวT25 T25โดนยิงเต็มเต็ม347 damage รวมเป็น3,099นั่นเองครับ แถมหนึ่งไม่ได้หรอเอาละครับทีนี้โดนยิงโดนยิงหนึ่งนัดนัดที่หนึ่งโดนเรียบร้อย last shot ชาวบ้านไปได้หนึ่งคันนะครับ พี่T3 T100เห็นแล้ว สวัสดีเพื่อนมาโผล่มาสักหน่อย มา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 เรียบร้อยโดนยิงไป 310เหยียบใช้ได้แล้วก็เราก็สวนกลับมาได้อีก 358 damage นะครับ ตอนนี้ไป 3,534 damage แล้วถือว่า ถือว่าดีอยู่นะสำหรับคันนี้เนาะอ้าวเจาะไม่เข้าเจาะไม่เข้าก็โดนไป367 damage อีกแล้วก็เอาไงครับจะชนไหมชนไหมเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งคันนะครับชนแบบกระจังแบบเละเลยทีเดียวนะครับ อันนี้การชนน่าจะหักไปแน่นอนนะครับชนแรงขนาดนี้นะครับก็ตอนนี้จะเหลือแค่1 ต่อ 2นั่นเองนะครับดูซิว่าจะสามารถปิดฉากกันได้หรือเปล่าโอ้โหแต่เมื่อกี้กระสุนเฉียดไปนะครับโอ้รอดไปนะครับตอนนี้ Helsing มีการวิ่งโดยที่จัดการใครก่อนT341แล้วก็วิ่งตามนะครับ Tiger P ยิงวืดครับเราก็ยิงครับยิงแต่ยิงไม่เข้าครับนัดหนึ่งยิงวืดนัดหนึ่งยิงไม่เข้า Tiger P โรใส่แล้วโดนยิงไป217แล้วก็อ้อมอืดมีจอดเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว4 kill นั่นเองครับเชียร์เชียร์T34ยิงไม่โดนเอาไงครับตอนนี้มีการเล็งยิงโดนไหมอืดอืดติดติดโดนไปอีกหนึ่งนะ215แถมตัดเนตขาไปได้นะครับ ครับทีนี้เกมยากแน่ๆครับรอบนี้น่าจะใช้จิตวิทยาหน่อยนะครับรอบนี้ ไอT34ก็แอบหลังเมาส์เราก็แอบหลังไทเกอร์นะครับอือเฉียดหลบก่อนดูเสียเอาไง จะโผล่ไหมถอยถอย อืดอืดเอาไง เรียบร้อยโอ้โหเสียดาย อีกนิดเดียว โอ้โห แม่แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับคันนี้เนาะ ถ้าเกิดเราชนะอาจจะ เอ็มแตกเลยก็ได้นะครับก็คลิปนี้เป็นไงบ้างครับถ้าเกิดชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเอาไว้เจอกันในคราวหน้าสำหรับวันนี้บายครับผม
最終便、君は乗る、僕を置いてって。走り出す、ゆっくりと地面がずれてく。泣いちゃダメ、泣いちゃダメ、でも本当は言いたいよ。行かないね。